สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆที่ปลูกมันสำปะหลังทุกท่านนะครับเนาะ เอ่อ มื้อนี้ผมสิสิพาทุกท่านมา มาชมมาเบิ่งเกี่ยวกับการแปรรูปมันสำปะหลังนะครับเนาะ หรือว่าทำเฮ็ดมันเส้นสับนะครับ เครื่องคูโบต้าครับ เอ่อ ขั้นตอนการเฮ็ดมันสับคูโบต้าก็สิมีต่อไปนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวพาเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยครับ เอ่อสำหรับขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่สับนะครับเนาะ เอาเครื่องสับมาต่อกับหัวรถไถนาเดินตามครับ ครับ สับออกมาเป็นเส้นนะครับ ก็สิใช้เวลาตากอยู่ประมาณสี่ถึงห้ามื้อครับ ก็สามารถเอาไปขายได้ครับ ราคาตอนนี้จะอยู่ที่เจ็ดบาทเจ็ดสิบสตางค์ถึงเจ็ดบาทเก้าสิบสตางค์นะครับ ในเขตพื้นที่ที่ผมปลูกอยู่เนาะครับ เอ่อสำหรับรายละเอียดการเฮ็ดมันเส้นหรือว่าน้ำหนักที่รถนะครับ ผมสิมาลงคลิปแล้วก็แจ้งรายละเอียดหรือว่าแจ้งแนวทางในการ เอ่อเฮ็ดมันเส้นให้พี่น้องได้รับชมอีกทีหนึ่งในคลิปหน้าเนาะครับเนาะ ฝากกดไลก์กดติดตาม กดแชร์ได้นะครับเนาะสำหรับการเฮ็ดมันสำปะหลังนะครับ ขอบคุณครับ